Came at seventeen. Damn.
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่น้องเข้าสู่ช่องครูโด่งพารวยครับผมช่องครูโด่งพารวยถือว่าเป็นช่องน้องใหม่นะครับที่เราจะมาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องธนบัตรนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องธนบัตรนี่เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับว่าการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรเนี่ยมีมาแล้วก็มีคนมารีวิวเกี่ยวข้องกับเรื่องเหรียญกษาปณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าคนที่จะมาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องธนบัตรเนี่ยค่อนข้างน้อยสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง ธนบัตรชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท อีกหนึ่งชนิดราคานะครับชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนี้ซึ่งครูโด่งก็ บอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่าธนบัตรแบบนี้ช่วงที่มีโอกาสแลกนั่นตอนนั้นก็แลกได้นะครับปัจจุบันนี้ครูโด่งจะมาอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแต่ครูโด่งก็ยังอยากจะบอกเพื่อนๆด้วยว่าถ้าเกิดเจอธนบัตรแบบนี้เบื้องต้นเก็บเอาไว้ได้นะครับเก็บเอาไว้ได้เพราะว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยอีกหนึ่งอย่างแล้วก็มีราคาเกินหน้าธนบัตรแล้วนะครับ สำหรับธนบัตรชนิดนี้นะครับชนิดราคาหนึ่งบาทเนี่ย หนึ่งร้อยบาทต้องยอมรับว่าก็เพิ่งออกมาใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อเริ่มมีจำหน่ายจ่ายแลกเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยออกมาธนบัตรมาที่ระลึกนะครับในพระราชพิธีราชาภิเษกนะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนั้นก็ของในหลวงรัชกาลที่สิบ ก็ได้สถาปนานะครับขึ้นมาเป็นรัชกาลที่สิบหรือเราจะเรียกว่าพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกนะครับขึ้นเป็นรัชกาลที่สิบถือว่าเป็นอีกหนึ่งธนบัตรนะครับที่เป็นธนบัตรที่ระลึกแล้วก็น่าสะสมเหมือนกันนะครับน่าสะสมแล้วก็ปัจจุบันนี้ราคายังไม่สูงยังไม่แรง นี่ครับผมคงไม่ขออนุญาตไม่เจาะรายละเอียดนะครับเพราะว่าครูโด่งเจาะรายละเอียดไปให้หลาย สองคลิปละสองคลิปละ นี่ครับผมวันนี้ก็เลยนำมาพูดมาคุยกันนะครับเพราะว่าครูโด่งเห็นราคามีการอัปเดตนะครับนี่แล้วก็มีด้านหลังก็จะเขียนว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราช ตลอดไปนะครับนี่ ของรัชกาลที่สิบนะครับ วันนี้ก็นำมาพูดมาคุยกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่มีการจำหน่ายจ่ายแลกนะครับธนบัตรนี้ก็แลกได้ตามธนาคารโดยทั่วไปนะครับก็แลกมาก็หนึ่งร้อยบาทก็เท่ากับด้านหน้า ปัจจุบันนะครับ ราคาขยับขึ้นพอธนบัตรนี้ถูกนำแลกออกมานี่ราคาก็ขยับขึ้นไปนะครับจากหน้าธนบัตรหนึ่งร้อยบาทก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสองบาทหนึ่งร้อยหนึ่งบาทก็คือเกินหน้าธนบัตรนะครับเพราะว่าก็เพิ่งออกมาแต่ว่าปัจจุบันนี้ราคาขยับขึ้นไปอีกนะครับที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมธนบัตรแบบนี้ขึ้นมา ฉบับละหนึ่งร้อยแปดบาท แสดงว่ามีการขยับขึ้นอยู่ตลอดนะครับสำหรับธนบัตรชนิดนี้วันนี้ครูโด่งก็เลยนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับอีตอนที่เขามีจำหน่ายเขาจะจำหน่ายเป็นแหนบนะครับเดี๋ยวครูโด่งหยิบเป็นแหนบให้เนาะให้ดูเนาะนี่เวลาเขาจำหน่ายเขาจำหน่ายเป็นแหนบแบบนี้นะครับเป็นแหนบก็หนึ่งร้อยใบก็ หนึ่งหมื่น บาท เขาจะขาย หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทแล้วก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นอีกนะครับสำหรับธนบัตรชนิดนี้ วันนี้ก็เลยนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่น้องถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องมีโอกาสเจอนะครับเก็บได้ก็เก็บครูโด่งมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะครับอย่างที่ครูโด่งบอกไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตรนะครับจะบ่งบอกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆในช่วงนั้นๆนะครับเป็นอีกหนึ่งธนบัตรที่น่าสะสมอีกเช่นเดียวกันและปัจจุบันราคายังไม่สูงถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องมีโอกาสเจอก็เก็บได้ก็เก็บนะครับถ้าเก็บไม่ได้ก็สามารถใช้ปะปนในระบบหมุนเวียนได้แต่ว่าเพื่อนๆพี่น้องจะเห็นว่า เนี่ยระบบหมุนเวียนเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่วันนี้ก็เลยนำมาพูดคุยกันหนึ่งร้อยแปดบาทแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดขายเป็นฉบับฉบับหนึ่งก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาทถ้าเกิดขายเป็นแหนบจะอยู่ที่ ฉบับละหนึ่งร้อยแปดบาทหรือว่า หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ครับผมวันนี้มีเพียงสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับมาอัปเดตราคาที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆได้ทราบข้อมูลนะครับยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเพราะว่าช่องนี้เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็อยากจะพูดจะคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่สะสมเหรียญสะสมธนบัตรก็จะมีครูโด่งcoin ครูโด่งchanel แต่ว่าธนบัตรนี้เราจะมาพูดมาคุยกันที่นี่ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าพอเป็นประโยชน์ได้บ้าง สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.